ตับลูกตับ เอ้าสบายดีแล้ว สบายดี สบายดีป้าลุง เอาบังกรไปเสริมรอมาให้ป้าลุงเลย ให้จนว่า ตาตุบตะโป หายบ่หำหายบ่ เพิ่นกินข้าวเองเนาะ
ไหวไหม
บ่ได้พอสองนาที
อ๋อ ร้องไหม
ไม่
เหมือนเดิม หรือว่าเริ่มชินแล้ว
อืมบ่มีชิน
ยังก็นักไปหนา
บอก โอ้ยสุดรอโอ้รอเว้ยโอ้ได้ต้มเป็ดอีกแซ่บป่ะ
แขนจะนะดิมันยังเกาะ ใช่ให้ลุงเบิ่งดูให้ลุงเบิ่งทรงผมดู
อร่อยไหมครับ
ทรงผมลายอีก
เยี่ยม เยี่ยมเออเยี่ยมแล้วเนาะถูกใจ
แบบนี้แหละ นั่นล่ะ
ทรงลายอ
จัง
คนอะไรรีอไปหมดเลย
ก
จังอยู่ดีมีแฮงมาล่ะเนาะ อย่าเว้าทรงลายดิสิน ใช้บางครั้งบ่ทันน่ะถูกเลยเนี่ย ว่าบ่ทันถูกคาบเลยเนี่ย อืมทั้งพอปอนทั้ง กินอยู่เคยเด่น คือเขาเฮ็ดข้าวสะเต็ม
คนอะไรรอไปหมดเลย เอ้าส่งผมอะไรงี้ปลวกกินบ่
มันกินหญ้าแล้วลุง
อืมเดินกินแล้วนะ ก็เลยปล่อยให้มันกินทั้งหมดแหละนั่นไม่ได้ผูกนั่นนะ
อ้าว
ให้มันเลาะกินนั่นแหละก่อน
ไม่ผูกเลยบ่
ยัง ให้ขายคอยจับผูกมันตอนเช้าเดี๋ยวมันกินไม่อิ่มแล้วมันจะล้มอีก ให้มันเดินกินก่อน <laughs> ผูกแต่ควายเลยของนู้น
โอ้ กล้วยก็ออกได้เลย ไปจิเมื่อมื้ออื่นไปตื่นเต้น
เอาเลย
ใส่ลูกใส่เลยเลยเลยกินกิน
กิน
มาชิมแม่
ชิมแน่
ใส่ลูกใส่
เราจะชิมอีก
กินข้าวแล้วก็ไปต่อ ดูสองเขยทำอะไรวันนี้ สองเขยเกี่ยวหญ้าไปให้วัว ให้วัว ให้วัว หล่อไหมท่านผู้ชม ห้ามหล่อบ่ป้าลุง สามคนเขาสวนมา
อะไร
ปอ เจ้าก็บอกเราเขียนมาใส่ให้
ตัดหญ้า เกี่ยวหญ้าให้วัว อย่าพูดมากไอ้มังกร ฮะ สบายดีพี่น้องอะไร
เกี่ยวเจ้าตีนั่นนะ
โอ้การเขียวเฉพาะอีก
เล่นกับใครมาเล่นเล่นกับบังกรบ่
หมดเลยดิ
เอาพุ่นเด้
นะ เกี่ยวเอาหรือบ่ดินี่
เอารถ มันผัดสีตาสิห้าอีติ
เอาเผื่อไว้อันนั้นให้มันมันออกนั่นนะออกยอดออกแต่กอ
อืมของเฮาบ่ได้ขุดเอา
ไม่เผื่อไว้ให้มัน
ลุงบอกว่าไม่ต้องเกี่ยวเลยให้มันออกยอดแตกกอ
เออมันเป็นเม็ดมันได้ร่วงข้างสระมันจะได้เป็น
บอกคนละเรื่องเดียวกัน
นี่เด้อนี่น่ะ
กันเจือนไว้นั่นน่ะ ลูกหญ้า
นี่เฮ้ย ก็แล้วเกี่ยวแหงๆมันแหงกระแตก
แต่แต่มันไม่แก่สักทีสิ แล้วมันเม็ดมันไม่มีเม็ดลงมันก็นั่นแหละ มันก็อยู่เท่าเดิม
แต่อะไรสิน
แล้วแต่แต่แต่กระตัดแต่แต่
ไม่รู้จะ
มันก็แตกกอเหมือนเดิม แต่เขาให้ตัดไหมล่ะ
ห่วย
เมื่อกินไม่ได้
อืม
มีแต่ไว้ให้มันเป็นหมากร่วงแล้วก็ให้มัน เป็นนั่นแหละมันออกงอกมาใหม่เป็นลูกมันอ่ะมันจะได้หนาข้างสระ มันจะได้ ข้างสระมันจะได้ไม่เจือน
หญ้าพันธุ์เดียวกับของเขาลุงแหล่บ่เพิ่น
ใช่ตัวเดียวกัน
อืม
บ่แล้ว อันเขาหว่านเอามันคนละพัน
ก็พันธุ์เดียวกันนั่นแหละนี่ก็หวานคือกัน เดี๋ยวเขาปลูกใส่
แล้วเขาหวานหนา
ตัวไหนหว่านนะ
ยุบ
เหมือนกันแต่เขาหวานหนา
ๆอันนี้ใส่ ลุงจะขุดคุ้มจุบๆใส่หล่น
อันนี้เขาหวานแล้วเขาหยอดเป็นหลุม
อืมหวานไปหลุม
หยอดเป็นหลุม
ตัวนั้นกกมันเลยนั่นน่ะ
อาจารย์เขาหวานมันหนาเนี่ยนั่นมันเป็นหนาตึ๊บเลยนี่
สิมา
อันนี้เขาหยอดเป็นหลุมตัวนี้ เนาะ
เออมันนั่นใส่อันเป็นอันนั้นเอา
อืมอันนี้
อันนี้อันนี้ใส่เฮ้ยบ่เอาบ่ให้มันแตกใหม่
ฮะ
อันนี้
อือมันสิแก่แล้ว
น้อยกว่า
ฮะ
อันนี้น้อยอันนี้มันเป็นลำขึ้นซ้ำอ้อยเลย
ใช่อันนี้หญ้าหวานนั่นนี่
เออมันเป็นลำขึ้นเลย
มันบ่เอาเดียวกันบ่กับซุนี่คนละ
ใช่
โอ้คนละอัน
พันบ่
คนละพันอันนี้เป็น
อันนี้แบบหางขาวบวน เดี๋ยวหางขาวบาสัน
เอออย่างนั้นแหละ
กูมันขึ้นคือลำอ้อย
ใช่อันนี้ก็ไว้สับให้วัวถ้ามีเครื่องยัดนะ
อืม
แม่งเขา เอาไว้บด
นะไว้บด
มันบ่บ่ติของเฮานี่
ถ้าบดทำไมบดก็ตัดที่อ่อนๆแล้วยอดแล้วมันก็แตกใหม่
เออคันบ่บดก็เกี่ยวเอาก็ได้
เกี่ยวเอาโลดแล้วก็ตะบ่ได้ให้มันแตกใหม่
อืม
ของแม่นเฮาสิไปสับให้มันกิน
มันก็แตกแหนงใหม่ไหมเหมือนเดิมนะแตกแหนงแตกยอดเหมือนเดิม
มันบ่ เสียชีวิตก่อนบ่
บ่เสียติ
มันกำลังขึ้น
เหี้ยเกี่ยวเอาบ่หญ้านี่ โดนหน้ากระดาษนำกันนี่
ไม่รู้จะเลยว่า
บ่เนาะคันเฮาเกี่ยวออกมันก็แตกออกมันก็งามกว่าเก่าเฮ้ย
มันยังน้อยพูดบ่จัก
อ่อนเกินเปล่า
จาก
มันตายเนาะ
อืม
ก็มันขึ้นซับเพียงเอวนี่ยังคืออยู่เลยเฮ้ย
อืมจะเคยจะบอกเกี่ยวกับยา
เหยื่อกระยานโดน บ่ต้องเอาดอกซะ
เอาไปให้มันกินเฉยๆไปอีกแม่แกนะนะ กับเพื่อนนั่น
ปลาปู
ไปพอยังดีอยู่ดีกว่าไม่มีอะไรกินเนาะ มันขนาดข้างหนึ่งนี่เอามาตรงข้างเลย
อย่าไปไก่ชิ้นเด้อ
ให้มันแน่นๆมาเลยมันก็ล้มก็ตกหมดเลย
โดยพอจะอย่าไปให้งัว
อ๋อ
ค่ายหมดเลยนะ
อืมเพลงกัด
มาลงมามันคันด้วย
ออกมาออกมา
ไปหาแม่ไปหาแม่
คันนะลุงนะ
หาแม่ลูก
ถ้าเป็นอย่างกะ ไปย่างตามหลังเพาะพู้นแล้ว
ถ้าตัวเดียวก็อิ่มอยู่ถ้าตัวนั่นนะ
เออ เมื่อแล้วอันนี้เพิ่นปล่อยเบิดคันแม่นให้เตอ
อ่ะ ปล่อยเห็น ทำตาสลกแลกสลกแลกอยู่เลย
<laughs> ไม่ปล่อยก็นั่นอีกบ่
สงสารมัน
คอยเด้อลูกเด้อ โดยฉันแต่ว่า <coughs> ลองล้มเด้อมันทางขาบาดได้ในขลุ่ม
เข้าตอนนี้หรือเปล่าเอ้ย
ฮะ
เจอเข้าตอนนี้หรือเปล่า
ใส่โลดใส่โลดเจ้าน่ะมันแห เบิ่งมันแหได้
ไป
เดี๋ยวนี่นะอีขาวน่ะ
บอก
ตะกี้มันฮู้
ไอ้ยะ เออเหมือนกับว่าเดี๋ยววัว คน
บริชนนะบริชนเขา
ถ้าถอดเท้าถอดสายออกเขาว่ามันมันดื้อนะ วัวเพราะว่ามันเป็นอิสระแล้ว
เอาใส่มันโลดนี่เจ้าหญ้าขึ้นไปแล้วก็ใส่ให้มัน
วันนี้เรามาไปแล้วเนาะ
ชน
เสียงเป็ด น้ำบกนี่ซ้ำมันสิหยองเขา
ไอ้ก็บอกกินข้าวเหรอนี่ไว้เนี่ยไม่เป็นไรเห็ดเต็ม
ยังบ่ทันแล้วซ้ำ หาเทนปะหาเทนปะ มันทางตีนนะลูกเนอะ โอ้ไปจะตกแท้พี่นก ถือไม้ละงางงางไปเลยเอาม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 า อุ้ย ผู้พามาแทนผู้ นะฮะนะฮะ ขี่ให้แล้ว
โดนรถนะ
ตามรถน่ะ เอาไปใส่เมียนลูกไปใส่กระสอบเมียนไปเถอะเอา
รถพ่อทางนะ
อย่างตามหาตามหานไปละ <coughs> เนียนนะเห็นลุงไป ไป ไปกันสิไปกะ ลังตกขนาดเด้อ <laughs>
ไป โอเคเป็นไงบ้างวัวหายยังหายแล้วโดน
หายแล้ว
โดนยาบำรุงใช่ไหม
สองเข็มบ่
กี่เข็มสอง
สองเข็มบ่เฮ้ย มันน่าสิสองเข็มเราสักแต่ละเทือน
นั่นแหละเออผูกตะคอนไว้ก็พอ
ก็เลย
ฮะ
ใส่เข้าเลย
ได้แล้วบอก จะให้แทงมันนะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอก
มา ผมจับให้บาปคนแทงมันใช่แทงมันตัวมันดิ้นเลย ไม่สั้นมัน
เมียนเฮิงระยันดังมันตันเพิ่นเป็นไข้เมื่อคืน อีขาวมันก็หลาย ปีแล้วเนาะ ไปละพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าไปลุ่มเด้อไปลุ่มเด้อ ลุ่มใส่น้ำเด้อลูก สิชนมาห้ามมา มาเด้อเด้อโบซนเด้อ มาหน่อย
มันจะสั่นมัน